สวัสดีครับ เชื่อหรือไม่ว่า การที่คนเรานอนไม่พอ มันก็ทำให้เราอ้วนได้เหมือนกันนะครับ เราอาจจะรู้สึกแปลกใจว่าฮะ คนอดหลับอดนอนเนี่ยนะ จะทำให้เราอ้วนได้ มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่านอกจากการอดนอน จะทำให้เราดูโทรม ตาคล้ำ ผิวหนังเหี่ยวย่น และที่สำคัญ สมองเฉื่อยชาแล้ว รู้ไหมว่า การที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย มันก็มีผลทำให้น้ำหนักตัวเราเพิ่มขึ้นได้เช่นกัน ทั้งนี้และทั้งนั้น ได้มีการศึกษาค้นคว้าจากมหาวิทยาลัยชิคาโก พบว่า จากกลุ่มทดลองที่เป็นกลุ่มผู้ชายที่มีสุขภาพดี ในวัย สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบแปด ปีนั้น โดยกำหนดให้เขานอนเพียงวันละสี่ชั่วโมงต่อคืน ในช่วงเวลาทดสอบ หก วันติดต่อกัน จะมีผลทำให้ระดับความดันในเลือด และระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้น ในขณะที่ประสิทธิภาพในการทำงานของสมองน่ะลดลงไปเรื่อยๆ นอกจากนี้ในการทดลองยังพบว่าการอดนอนเนี่ยทำให้เป็นหวัดหรือติดเชื้อได้ง่ายขึ้น และจากการศึกษายังพบว่าคนที่พักผ่อนไม่เพียงพอ แทนที่จะซูบผอมอย่างที่เราเข้าใจนั้น แต่บางคนกลับมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ทั้งนี้ก็เพราะว่าเนื่องจากระดับความดันและระดับน้ำตาลในเลือดที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง แล้วคนที่รู้สึกอ่อนเพลีย สิ่งที่เขามักจะทำก็คือ มักชอบรับประทานเครื่องดื่มหรือขนมหวาน ทั้งนี้ก็เพื่อต้องการพลังงานทดแทนนั่นเอง ร่างกายก็จะได้สดชื่นขึ้น อันนี้นี่แหละ คือสาเหตุที่ทำให้ตัวของเราเองมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนั่นเอง สวัสดีครับ